ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องส่องเลข Channel ครับคุณผู้ชมครับมาติดตาม แนวทางหวยรัฐบาลไทย ของแม่น้ำหนึ่งนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2565 ซึ่งเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะครับสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือล็อตเตอรี่เท่านั้นนะครับมาดูแนวทางกันเลยครับแม่น้ำหนึ่งนะครับให้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีอยู่2รอบนะครับรอบแรกจะเป็นในส่วนของหวยรัฐบาลไทยบวกออมสินนะครับแล้วก็อีก ชุดหนึ่งก็จะเป็นบารมีอาจารย์นะครับซึ่งก็ให้มาทั้ง2ชุดนะครับ เลขเด็ดแนวทางเด็ดดังนี้นะครับคุณผู้ชมหลังท้ายคลิปนะครับจะมีในส่วนของ10อันดับเลขมาแรง ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ สำหรับ สำนักพาปังนะครับแม่น้ำหนึ่ง รัฐบาลไทยบวกออมสินวิ่งรูด3 7ฟัน3 3 7 3 9 7 9 3 7 9ระวัง9แล้ว9เท่ากับ6นะครับงวดวันที่1สิงหาคม 2565 นี่เป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะครับที่ให้มาชุดแรกส่วนชุดที่2นั้นนะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับให้มาเป็น0ฟัน0มาล้าน%บอกว่าอย่างนั้นนะครับและจับคู่ก็จะเป็น0 9 0 2 9 2 9เท่ากับ6แล้วก็3ตัวจะเป็น092ย้ำนะครับ092นี่คือ2ชุดแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งนะครับ แนวทางเด็ดๆหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2565 สำหรับงวดนี้นะครับ1สิงหาคม 2565 มีแนวทางเกี่ยวกับ10เลขขายดี10เลขมาแรงนะครับประจำวันที่1สิงหาคม 2565 เรียบเรียงโดยแม่ธรรมเนียนล็อตเตอรี่นะครับมีทั้งหมด10อันดับเลขแล้วก็มีที่ไปที่มาของเลขด้วยดังนี้นะครับ อันดับ1 2 8อันดับ2 8 9อันดับ3 1 8อันดับ4 2 7อันดับ5 1 2อันดับ6 7 5อันดับ7 9 0อันดับ8 2 6อันดับ9 1 0อันดับ10 7 0ซึ่งเลขอันดับที่ขายดีนี้นะครับก็ถือว่า ตรงกับแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะครับอย่างเช่น90นะครับก็ตรงกับแม่น้ำหนึ่งที่ให้มาด้วยนะครับก็คือ90แล้วก็ฟัน0ฟัน0ก็จะมีทั้ง10แล้วก็70นะครับนี่ก็เป็นแนวทางนำไปให้กับคุณผู้ชมนะครับลองไปเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็สนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ เอามาฝากเป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดังงวดนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ